สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม มีพื้นที่บริการครอบคลุมพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วย อำเภอโพนทอง อำเภอเสลภูมิ อำเภอหนองพอก อำเภอโพชัย และอำเภอเมยวดี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยสิบสาม แห่ง จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่ง ขนาดกลางจำนวน เจ็ดสิบสอง แห่ง และขนาดใหญ่จำนวน สาม แห่ง แบ่งพื้นที่ในการบริหารจัดการเป็น สิบเจ็ด กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีนักเรียนรวม สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สองพันสามร้อย คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์สุเทพปาลสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ดอกเตอร์ประดู่นามเหลา นางสาวเชอรี่หานคำ นายวิชาญเหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน เจ็ดสิบ คน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม เป็นองค์กรคุณภาพและธรรมาภิบาล การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยและบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการดำเนินการตามขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง วิเคราะห์ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นตามบริบทของสถานศึกษาในสังกัด ได้แก่ด้านอุบัติเหตุ ด้านอุบัติภัย ด้านปัญหาทางสังคม ด้านสุขภาพ ด้านสัตว์มีพิษ ด้านภัยคุกคาม และอาชญากรรม สอง กำหนดมาตรการหลักและมาตรการเสริม กิจกรรมสนับสนุนและผู้รับผิดชอบ สาม จัดทำโครงการเพื่อสร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ และกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต ได้แก่ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเข้าร่วมโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการว่ายน้ำเพื่อสุขภาพ ระยะที่หนึ่ง จำนวน หก โรงเรียน สี่ นิเทศติดตามการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ระดับสถานศึกษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า แต่งตั้งคณะทำงานลงพื้นที่เมื่อเกิดเหตุ และติดตามการแก้ไขปัญหาโรงเรียนกลุ่มเสี่ยง และสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งสิ้นจำนวน หก ราย จำนวน ห้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่ง ร้อย สอง โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงาน
หนึ่ง ด้านนโยบาย
ตั้งคณะกรรมการในการลงพื้นที่ติดตาม ให้ความช่วยเหลือ แก้ปัญหาและส่งต่อไปยังสถานศึกษาอื่นที่เหมาะสม กำหนดขั้นตอนแนวทางการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้สถานศึกษาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ติดตามการรายงานข้อมูลผ่านระบบตามน้องกลับมาเรียน สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้นำชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสหวิชาชีพ ผลการติดตามกลับมาเรียนทั้งสิ้นจำนวน สิบเก้า ราย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และส่งต่อไปยังสถานศึกษาอื่น เช่น กศน.จำนวน สาม ราย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ มีการดำเนินการดังนี้ สร้างการรับรู้โดยการประชุมเปิดภาคเรียนผู้บริหารและครูในสังกัด และสร้างความตระหนักให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ด้านวิถีคนดีมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ส่งเสริมกิจกรรมที่แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผ่านกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมวันสำคัญ ด้านคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ส่งเสริมให้โรงเรียนเข้าร่วม และดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม และผ่านการประเมินระดับ สอง ดาว จำนวน หก แห่ง สาม ดาว จำนวน ห้า แห่ง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียน ผ่านการประเมินคุณธรรม ยี่สิบเก้า ประการ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ด้านหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพในโรงเรียนขยายโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ โดยการส่งเสริมให้ผู้บริหารและครู บุคลากร นักเรียนเข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน รวมกิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน และมีการกำกับติดตามดำเนินงาน นิเทศติดตามการดำเนินงานการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และสร้างขวัญกำลังใจแก่สถานศึกษา สี่ การนำผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้พัฒนาครูโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบสาม โรงเรียน เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน โดยวิเคราะห์ตัวชี้วัดจากผลการทดสอบ สาม ปีการศึกษาย้อนหลัง จัดทำแผนยกระดับคุณภาพผู้เรียน ทั้งระดับสถานศึกษา และระดับชั้นเรียนมีการนิเทศติดตามการดำเนินงานระดับสถานศึกษา และจากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียนกลุ่มเป้าหมายมีผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ที่สูงขึ้น และจากการวิเคราะห์ผลการทดสอบ โอ เน็ต พบว่าผลการทดสอบอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจึงจัดกิจกรรมส่งเสริมและแก้ไขปัญหาดังนี้ หนึ่ง โครงการเพชรมงกุฎส่งเสริมนักเรียนเก่ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง กิจกรรมสอนเสริมออนไลน์ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี ส่งผลให้คะแนน โอ เน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้วิเคราะห์ผลการทดสอบโดยนำตัวชี้วัดที่มีผลคะแนนต่ำอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา มากำหนดหลักสูตรในการพัฒนาครูวิชาการ และครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และถอดประสบการณ์โรงเรียนที่มีผลการทดสอบสูง และสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ได้กำหนดแนวทางยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อให้โรงเรียนได้จัดทำแผนและดำเนินการยกระดับสถานศึกษา จัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ห้า การพัฒนาผู้เรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมและพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดเลือกครูต้นแบบ สี่ ช่วงชั้น โดยคัดเลือกระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพ ถึงระดับเขตพื้นที่การศึกษาและจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อค้นหา Best of the Best Active Teacher และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมกับครูต้นแบบ ได้จัดทำคู่มือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อเป็นแนวทางให้กับครูผู้สอนได้นำไปปรับใช้ตามบริบท หก การจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย และอบรมประเมินพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ทุกปีการศึกษา ส่งเสริมการใช้มาตรฐานพัฒนาเด็กปฐมวัยในสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัด เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนมีผลการประเมินพัฒนาการระดับดีขึ้น จำนวน สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า เจ็ด การแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ผู้เรียน โรงเรียนในสังกัดทุกแห่ง มีการคัดกรองผู้เรียนจากการประเมินการอ่าน การเขียนภาษาไทยทุกระดับชั้น โดยใช้แบบทดสอบกลาง และแบบทดสอบวัดความรู้ระดับสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนเชิงรุกแบบ Active Learning บูรณาการและเชื่อมโยงประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน พัฒนาแบบฝึกทักษะด้านภาษาและการคิดคำนวณ รวมทั้งจัดทำคลังสื่อแหล่งเรียนรู้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม ให้ครูและนักเรียนเข้าถึง และนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม และส่งเสริมให้มีการนิเทศติดตามภายในสถานศึกษา แปด การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ได้จัดทำธรรมนูญระเบียบหรือข้อบังคับและคู่มือแนวทางการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดแผนงาน โครงการส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน กำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่งมีคณะกรรมการสภานักเรียน ตามธรรมนูญ ระเบียบ หรือข้อบังคับที่กำหนด ส่งเสริมสนับสนุนนิเทศ กำกับติดตาม การดำเนินงานของสถานศึกษา จัดประกวดกิจกรรมสภานักเรียน ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา และคัดเลือกในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เก้า การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม มีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรประวัติศาสตร์และติดตามการทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น เพื่อสนับสนุนงบประมาณแหล่งเรียนรู้ และวิทยากรในการจัดกิจกรรม เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และผู้บำเพ็ญประโยชน์ มีการเผยแพร่สื่อเอกสารและคู่มือสำหรับครูและนักเรียนในสังกัด และกำกับติดตาม ดำเนินการนิเทศติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษา ให้บรรลุวัตถุประสงค์ และสร้างขวัญกำลังใจแก่สถานศึกษา สิบ การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมาย มีโรงเรียนตามโครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งแห่ง ซึ่งเขตพื้นที่การศึกษาได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน และพัฒนาคุณภาพทั้งด้านอาคารสถานที่ ความปลอดภัย ด้านงบประมาณ และด้านการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ โดยมีศึกษานิเทศเป็นพี่เลี้ยงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม โดยการเยี่ยมชั้นเรียน สังเกตการสอน และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยกระบวนการ พี แอล ซี ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการสูงขึ้น นอกจากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ส่งเสริมการสร้างเครือข่าย การใช้ทรัพยากรร่วมกันในโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนหนึ่งเครือข่าย มีโรงเรียนเรียนรวมจำนวนห้าโรงเรียน ทำให้ช่วยแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น และนักเรียนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ สิบเอ็ด การค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชนที่เป็นเลิศ ด้านการสนับสนุนการศึกษา ได้มีการค้นพบต้นแบบผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน และชุมชน โดยมีกระบวนการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงานในการคัดกรองและคัดเลือก สอง คณะทำงานค้นหาต้นแบบได้แก่ผู้บริหาร ครู ศึกษานิเทศ เสนอชื่อบุคคล หน่วยงาน ชุมชน องค์กรในท้องถิ่น ที่สมควรได้รับการยกย่องชมเชยในคุณงามความดีที่ทำประโยชน์เพื่อการศึกษา สาม ประชุมคณะกรรมการคัดกรอง เพื่อดำเนินการคัดกรอง บุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสม สี่ ดำเนินการคัดเลือก ห้า เสนอรายชื่อ รายงานผลการคัดเลือกต่อผู้บังคับบัญชาให้เห็นความชอบและประกาศเป็นต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารต้นแบบหนึ่งคน ครูต้นแบบสี่คน นักเรียนต้นแบบสิบเอ็ดคน และชุมชนต้นแบบจำนวนสองแห่ง สิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีระบบการบริหารจัดการสี่ด้านดังนี้ ด้านบริหารงานทั่วไป มีการใช้ระบบงานธุรการและงานสารบรรณด้วยโปรแกรม My Office ทั้งระดับสถานศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษา ด้านบริหารงบประมาณ นำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารจัดการ ได้แก่ระบบ e-money p-money และ b-money ในการจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง และค่าตอบแทน ระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย อี จี พี มาใช้ในการบริหารงานด้านการเงินและพัสดุ ระบบ e-pension มาใช้ในการบริหารจัดการการขอรับเงินบำเหน็จบำนาญ ระบบ Direct Payment ในการจ่ายตรงค่าจ้างประจำ และระบบ เค ที บี Corporate Online ธนาคารกรุงไทย เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วและตรวจสอบได้ในการรับจ่ายเงิน ด้านบริหารงานบุคคล ใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Microsoft Excel ในการคำนวณการเลื่อนเงินเดือน ด้านวิชาการใช้โปรแกรม School Meets ในการทำแบบรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเอกสารทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต สาม มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่วิถีคุณภาพอย่างยั่งยืนสืบไป